ก้อยสาวอีสานลำพะแนสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ก็สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอามาลวนไก่ก่อนจ้ะ รวนไก่ใส่พริกแกง ใส่หน่อไม้ส้มลงไปคั่วด้วยเลย หน่อไม้ส้มเนี่ยต้องล้างน้ำซะก่อนด้วยจ้ะ ล้างขันออกก่อนล้างประมาณ3น้ำแล้วเนาะ เสียงก็จะ หน่วยยากน้ำเรื่องน้ำประปาอยู่จ้ะ คั่วก่อน ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป สูตรใครไม่รู้ทำยังไงนะถ้าเกิดก้อยเห็ดแบบนี้จ้ะ บ่ต้องย่านข้าวบ่ข้าว เพราะว่าเรารวนก่อนเรายังไม่ได้ใส่น้ำเนาะ ให้ไก่มันสุกประมาณ 80% ก่อนจ้ะ คั่วจนน้ำแห้ง เราค่อยสิเติมน้ำเป็นน้ำแกงเนาะ ยังไงก็ไม่คาวแน่นอนเนาะ เฮ็ดแบบนี้เราสิได้น้ำแกงเข้มข้น ใส่แรงๆเลยจ้ะ ปล่อยเปลี่ยนอันนี้แก๊สใหม่มันดึงดังดึงดังมันบ่พอดีหม้อจ้ะ เปลี่ยนแนวห้องหม้อใหม่เนาะ เป็นดึกดักดึกดักดึกดักเลย ก็เลยบ่พอดีกับหม้อ เดี๋ยวก้อยขอล้วนก่อนเนาะเดี๋ยวล้วนได้ที่ก้อยให้เบิ่งจ้ะ นี่จะเห็นว่าเราขัวไปเราร่วนไป น้ำนัวเขาจะออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำ พอเราขัวปุ๊บมันก็จะได้น้ำหนาขึ้นมา ใส่น้ำไปเพื่อ ไก่เปื่อยน้ำจ้ะ รอหม้อเดือดก่อนเนาะ เดี๋ยวหม้อเดือดเราจะมาปรุงกันจ้ะ มาจ้ะทีนี้เดี๋ยวเรามาปรุงกันเนาะ ใส่ชูรสลงไป ใส่ชูรส ผงปรุงรส ใส่หลายจะได้เค็ม เพราะว่าตอนตำพริกแกงเราก็ใส่เกลือลงไปแล้วเนาะ ไม่พอเราเพิ่มได้ แต่ถ้าเกินมันแก้ยากจ้ะ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนี่ขึ้นอยู่กับความ มักเนาะจ้ะ ไผบ่มักก็บ่ใส่เนาะ คนลางคนก็สิว่ามัน มีกลิ่นหน่อไม้ส้มอยู่แล้วบ่ใส่น้ำปลาแดกก็ใส่ไปนิดนึงจ้ะ ชิมชิมชิม อร่อย พอแล้ว ทีนี้เราก็จะมา ค้างไว้สัก ให้ไก่เปื่อยจ้ะ อีกแป๊บนึงเนาะ ก็สิค้างไว้จัก10 นาทีจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกัน มาจ้ะทีนี้ ได้เวลาใส่ผักกันแล้ว ใส่อีตูลงไป ต้นหอม เป็นอันเรียบร้อย แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของเราแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ไปตักสู่เบิ่ง นี่ หอม เรียบร้อย โรงเรียนจีน ตักใส่ถ้วยไปกินเลยจ้ะ สดน้ำร้อนๆเลยเนาะ ไปแล้วนะจ้ะ ข้อยก็ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จั่งใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะ สวัสดีจ้า